ทำไมเหรอ
เราจะเข้า
เมื่อกี้เราจอดรถตรงไหนได้บ้างอ่ะ
เนี่ยประตูนี่
สวัสดีค่ะ
หนีไม่ขี้โคลนไม่พ้นหรอกพวกเราเอาเชิญลงก่อน
มาพบกับติ๋ม เก้าสิบเก้า Channel นะคะ
ลงมาทางนู้น
วันนี้แอดติ๋มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศวังพญานาค ที่วัดไหนวัดหัวกระบือนะคะ
เทียนทะเล
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ติ๋มจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปไหว้ขอพรนะคะ ด้านในโน้นก็จะเป็น นะคะ ด้านในจะเป็นนครบาดาลนะคะ ติ๋มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปไหว้ขอพรนะคะ วัดวัดหัวกระบือนะคะ
วัดกระบือ
วัดกระมีหัวนะ
วัดหัวกระ
โอเค นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไป
บือนคราช
โอ้ตายแล้ว นะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านในนะ
ใครใครเท่าไหร่กิน
นี่นะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวัด หัวกระบือเนาะ ด้านโน้นก็จะเป็น นครบาดาลตำนานพญานาคราช
นครบาดาล
นะคะ นี่นะคะ ในสักครู่นะคะ แอดติ๋มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าไปขอพรไหว้สักการะข้างบนเนาะ นู่นนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็น พญาศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ด้านนู้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราตามไปเลยนะคะ นะคะ เอาเยี่ยนหนึ่ง เดี๋ยวติ๋มจะพาท่านผู้ชมไปขอพรด้านในกันนะคะ ข้างบนนั่นจะเขาเรียกจะเรียกว่าอะไรนะ วัง วังบาดาลเนาะ พญานาคราช
วังวังพญานาค
นาค
วังพญานาคนาคราชวังพญานาคราช
นี่นะคะ ด้านในโน้นนะคะ จะเห็นริบๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวติ๊บจะพาเดินชมด้านในนะคะ นี่นะคะ นะคะ จะมีบันไดขึ้นไปไหว้ขอพรด้านบนนะคะ ลักษณะก็จะเหมือนถ้ำเนาะ แต่อยู่บนด้านบน ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนหินนะคะนี่ค่ะ โดนวิวด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็มาถึงนะคะ มี นี่คือ อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีปู่ศรีสุโธนะคะก่อนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นปู่ศรีโธนะคะ นี่นะคะ เอออันนี้ก็จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ อันนี้ก็สร้างจำลองเนาะเหมือนถ้ำเลยเนาะ อืมเหมือนถ้ำเลยนี่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ สถานที่นี้ก็ตั้งอยู่ที่ วัดหัวกระบือนะคะนี่นี้นะคะ นี่ก็เหมือนกับสร้างถ้ำจำลองขึ้นมานะคะ แต๋วอันนี้ แต๋ว อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรูนะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็นเหมือนรูเข้าไปนะคะเนี่ย เหมือนมีทางเข้าไปนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศนะคะ แต่ นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นด้านด้านต่อแต่อันนี้ด้านนี้ก็จะปิดกันนะคะ แล้วก็จะมีน้ำนะคะน้ำหยดเหมือนเหมือนในถ้ำเลยนะคะ มีน้ำหยดลงมานะคะเนี่ย อันนี้มันข้างในเป็นอะไรแต๋ว เป็นรูเหมือนเลย มีรูเหมือนรูเข้าเลยเนาะเนี่ย อันนี้เป็นถ้ำเนาะเป็นถ้ำจำลองเนาะ เนี่ยก็สร้างถ้ำจำลองนะข้างในจะเป็นนั่นนะคะเหมือนทางเข้า นี่ส่องด้านในนี่ อืมนี่ไงแต๋วเนาะ ด้านโน้นก็จะเป็นพญาเต่า พญาเต่าเนาะแต่เนาะ
อืมพญาเต่า
อุ้ยโดนอะไรอีกแล้วจะได้โชค พี่นกเอาได้โชคได้ลาภ ให้มันเฉย นี่ นะคะจะเป็น ลำพญานาค แล้วก็จะมีป้ายบอกเนาะ เปิด คลิปนะ หาก๊อกน้ำล้างมือก่อน รางวัลนะคะ ที่ตรงไหนมีก๊อกน้ำล้างมือนะคะ
นี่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 ติ๋ม
แต่จะได้โชคไม่ได้ไหน ถ่ายไปเลยถ่ายไปโลกทางนู้น
เสี่ยงโชคไง จะได้โชคเข้าวัด
แต่ว่าไป
โดนนกพิราบเหรอ
ไม่รู้ได้โชคแน่เลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวปิดก่อน
ในในแผงของหนูหนูจะได้ถูกวันที่สามของเขา
จริงเหรอ
ใช่งวดที่แล้วแผงหนูถูก
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Tim เก้าสิบเก้า Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๋มก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาชมบรรยากาศเนาะ เขาเรียกอะไรนะที่วัดหัวกระบือเหมือนเดิมเนาะ
ที่ปล่อยปลา
ที่ปล่อยปลานะคะ ไปเข้าไปไทย นี่จะเป็นสะพานเดินนะคะ
เนี่ยเปียก
อุ้ย พี่สาวนะคะนี่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะอากาศเย็นมากเลยนะ ร่มรื่นมาก นี่นะคะบรรยากาศ จะมีนกพิราบ ไปโน่นเดี๋ยวเราไปโน่นต่อเนาะเดี๋ยวเรา
ที่ที่ให้อาหารปลา
นี่จุดจะเป็นที่ปล่อยปลาให้อาหารปลาเนาะแล้วก็จะมีนกพิราบเยอะแยะเลย ค่ะไหนชมบรรยากาศกันเนาะ นั่นจะเป็นเรือล่องเรือเนาะ ไป ทีมทัพทีมเอาโทรศัพท์หนูมาถ่ายแล้วน้ำ ทำไมไม่ถ่ายแล้วลูก ระวังนะ อย่านกไปเลี้ยงเลยเหรอ
หลายเกิน
มันหลายโพด อันนี้พญาคางคกเหรอ
แล้วคนมีเงินเขาซื้อ อันนั้นไปดูยางเต่าเตอไปดูด้านในนู่นยังพิพิธภัณฑ์ด้านในยัง
ยัง
เออเดี๋ยวเข้าไปไล่ๆขึ้นไป
ไป
เอาเสื้อมาสาดปูนอนดีกว่ายิน
ทับทิม What
ตรงนี้
Hello
ฮัลโหล
เอาไป
ตาคนที่นั่งอยู่ข้างตรงตรงอันแรกกับต้นเขาบอกไปซื้ออาหารปลาเขาบอกตรงนั้นเดี๋ยวไปซื้อตรงนั้นทำไมไม่ซื้อตรงนี้อยากรู้
ก็จะรู้ถูกกว่าไง
เท่ากัน
ตัวยี่สิบบาทต่อไปยี่สิบบาท
สี่สิบ
อืมก็ผมเป็นคนจับแล้วจะบอกแต่มันมีมันหาที่ไม่ใช่ที่เราที่เรานุ่นยี่สิบบาท
เขาบอก ฟังยี่สิบ บอกว่า
อันนี้เขาเรียกอะไรพญาเต่าเหรอ
พญาเต่าก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอก็เข้าวัดเหมือนกัน
พญาเต่า เหมือนพญาเต่างอยที่มุกดาหาร
ของวัดก็บอกของวัดขึ้นไปถามว่าเอาตรงนั้นไม่ใช่ของวัดเหรอไม่ไม่รู้เหมือนกันเขาอย่างนี้เขาถามว่าครับแล้วถามอยากรู้ทำไมถึงไม่ซื้อตรงนั้นเขาบอกว่า ก็ไม่รู้งั้นเดินเดี๋ยวเดินไปดูก่อนแล้วว่าอย่างนี้
ทักทีม
มา
ทีม
ไม่ไม่ว่า
ฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปดูก่อนก็เลยว่าอย่างนี้
ไม่
จ้าเอ
ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ซื้ออ๋อ
เราไปดูเชิงว่ามีปลาเปล่า
อันนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์เต่า
เดินเจอป่ามาอยู่
พญาเต่า
เขาบอกตรงนี้
อันนี้พญาเต่าใช่ไหมทัพพิม
อันนี้นี่ทำนี่ใส่วัดนะของวัดอันนี้ของวัดของวัด
แล้วข้างบนนี่เป็นอะไร
ไอ้ไอ้ส่วน
อ๋อแล้วตรงนั้นไม่ใช่เหรอข้างๆนี้ที่มาข้างในเขา
พระพุทธเจ้าน้อย
ไม่ส่วนบุคคลหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
บอกของวัดทั้งนั้นแหละ
นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะหรือว่านี่ก่อน
ฮะ ก็อยาก
เมื่อกี้มันเอาเงินเราไปมันไม่ได้หยอด
เรามาขอพรขอโชคลาภกันนะคะ
เออเราก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเขาหยอดคนละครึ่งทางมั้ง
นี่นะคะอันนี้ข้างบนนั่นก็จะเป็นพญาเต่านะคะแต่ติ๋มจะพาท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะ ไป ชมด้านในของพญาเต่านะคะ
วันนั้นมาก็ราคาไม่ถูกบอกเข้าดูเลยเดี๋ยวต่อไปจะเก็บเงินแล้ว แต่ไม่ให้เข้าเป็นที่เป็นซื้อบัตรเข้าแล้วก็ว่า
ไม่มีคนเก็บเขายังไม่เปิด
เขาไม่ให้เราเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ยังนี่ไม่เปิดไง
ข้างในเป็นวังอะไรพญานาคอ่ะ
เป็นก็
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวกับทุกอย่าง
โหเสียดายเนาะ
ทำไม่เสร็จยังไม่ทำไม่เสร็จ
พญานาค
อ๋อ
ไม่เขา
กำลังเสร็จตอนนั้นมากำลังเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่เขาไม่เปิดเสร็จหมดแล้วครับแต่มันยังไม่วันนี้ไม่มีคนมาเปิด
ยังไม่เรียบร้อยดี
พญาเต่า
ประตูเก็บตั๋ว
ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย ห้าใบห้าใบมันก็ต้องห้าร้อยไหมถ้าขายที่ขายชุดเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยกว่านะ
โอ้ขอโทษอีกโอ้ขอโทษ เห็นไหมลูก
ฮะ
ซื้อเป็นใบดีกว่า
ไม่ใช่แล้วชุดนึงมันแพงมากเลยนะใบเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยใบตรงเนี้ย
ไม่ไม่ได้ร้อยถ้าร้อยก็ห้าร้อยก็ห้าร้อยสิไม่แมนเกินร้อยสี่
ไม่ใช่ใบละร้อยด้วย
ร้อยห้าสิบถ้าร้อยถ้าร้อยสี่สิบมันไม่ได้
อ่ะพ่อน ดอกนี่หาย
เออซากุระเรา
ไม่ไม่ใช่เพราะใบละร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ถ้าห้าใบใบละร้อยก็ห้าร้อย
สี่ห้ายี่สิบ
บ้านไทยเป็นบ้านไทย มีข้างลงไปดู
รถไหนรถไหนมีมาลูก
บ้านไทยเป็นบ้านไทย